สวัสดีครับเพื่อนๆสมาชิกแฟนเพจเชฟทิปคนเดิมครับ สำหรับวิดีโอนี้นะครับแอดมินก็จะนำเรื่องราวของ ฝันต่องวดนะครับพ่อปู่มาเข้าฝันแล้วนะครับ บอกต่องวดเลยนะครับเอาเดี๋ยวก็ไปลุ้นกันนะครับว่าพ่อปู่จะมาบอกตัวเลขอะไรในงวดของวันที่1สิงหาคมนะครับ แต่ก่อนที่จะไปรับชมวิดีโอนะครับแอดมินขอเรียนว่าเนื้อหาวิดีโอเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมและก็รับฟังแนวทางข้อมูลตัวเลขก็เป็นแนวทางในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะครับ เอาละครับหลังจากงวดที่ผ่านมานะครับ งวดที่ผ่านมาพ่อปู่มาเข้าฝันคืนก่อนวันหวยออกนะครับ โอ้ก็เรียกได้ว่า ตีความฝันดีๆมา405มา53เลยนะครับเพราะว่า พ่อปู่เข้าฝัน บอกว่า ฝากเงิน มาซื้ออาหารให้แมวนะแมวสองแสบที่บ้านนะครับแมวที่จับหวยแม่นนั้นนะครับ โดยที่พ่อปู่ฝากเงินมาให้นะครับแล้วก็ พ่อปู่ก็บอกว่าเพราะว่าพ่อปู่คิดถึงแมวนะเพราะว่าพ่อปู่เมื่อก่อนพ่อปู่เคยเลี้ยงแมว5ตัว เคยเลี้ยงแมว5ตัวแต่ตายไปแล้วนะครับ เคยเลี้ยงแมว5ตัวตายไปแล้วนะครับเพราะว่ามีพ่อปู่บอกว่ามีแมวดำ3ตัว กับ แมว3สี2ตัวนะครับ แมว5นะครับ แล้วก็ในฝันนี่ก็ให้เงินมานะเงินนี้ก็มีแบงค์500มีแบงค์100มีแบงค์10มีเหรียญบาทนะครับโอ้ซึ่ง เหรียญบาท4เหรียญนะครับ แบงค์500โอ้โห504ก็มาตรงนะครับไม่ว่าจะเป็นแมว5ตัว นะครับก็ตรง คือด้วยความที่แอดมินตื่นมาแล้วก็ยังงงเงียอยู่นะก็รีบแปลความฝันให้เพื่อนๆนะครับ มันก็เลยยังวิเคราะห์ได้ไม่ละเอียดถี่ถ้วนพอนะครับ ไม่งั้นก็โอ้โหเข้าทั้งบนทั้งล่างเลยนะสำหรับ 405 กับ 53 นะครับอ่ะไม่เป็นไรนะครับงวดที่ผ่านมาก็ผ่านแล้วก็ผ่านเลยนะครับ แต่เมื่อคืนนะครับพิเศษเลยนะพ่อปู่มาอีกแล้วในฝันนะต้องบอกก่อนนะครับในฝัน แล้วก็ต้องเน้นย้ำนะครับว่าเรื่องราวทั้งหมดเป็นความเชื่อส่วนบุคคล เป็นการฝันของแอดมินเท่านั้นนะครับ แอดมินก็ไม่มีอะไรการันตีได้นะครับว่าเรื่องราวทั้งหมดจะเป็นจริงแท้แน่นอน 100% นะครับก็ต้องใช้วิจารณญาณในการรับชมแล้วก็รับฟังถ้าชอบก็ตามไม่ชอบก็ผ่านนะครับเอาละครับฟังความฝันดีๆนะครับ ฟังความฝันดีๆนะครับ แล้วจะมีโชคนะครับเมื่อคืนแอดมินฝันนะครับว่าพ่อปู่กับแม่ย่าเนี่ย มาเล่นกับแมวสองแสบนี่แหละครับ คือสองแสบนี่แหละที่จับหวยแม่นเรานี่แหละครับโนนัวกับดีเวอร์นี่แหละครับ นะแล้วในฝันนะอันนี้คือบอกก่อนนะครับในฝัน พ่อปู่ เอาลอตเตอรี่เก่ามา2ใบนะ เอาลอตเตอรี่ ไม่ใช่ลอตเตอรี่เก่า คือลอตเตอรี่เนี่ยมันเป็นลอตเตอรี่เดือนสิงหาคมนะครับแล้วพ่อปู่บอกว่า พ่อปู่บอกว่าเนี่ยไอ้แมว2ตัวเนี่ยเลี้ยงดีๆนะเพราะว่ารู้หรือเปล่าว่าเขาเป็นแมว เมื่อก่อนเนี่ยเขาเป็นแมวของแม่ตะเคียนมาก่อนนะเขาบอกเนี่ยพ่อปู่บอกนะครับ พ่อปู่บอกว่าแมว2ตัวเนี้ย เมื่อชาติก่อนเนี่ย เขาเป็นแมวแต่แม่ตะเคียนมาก่อนนะครับแต่ว่าชาติเนี้ย เขาจะมาเกิดเป็นชาติสุดท้ายแล้วนะครับอันนี้คือเพราะในฝันนะครับต้องบอกก่อนนะในฝัน พ่อปู่บอกว่าแมว2ตัวเนี้ย พอเขาตายไปเนี่ย เขาจะไม่มาเกิดเป็นแมวละเขาจะไปเกิดเป็นคนละนะครับอันนี้คือพ่อปู่พูดในฝันนะครับ พ่อปู่บอกว่าจะเป็น ชาติสุดท้ายของเขาละ2ตัวเนี้ยนะครับ คือหลุดจากชาตินี้แล้วเนี่ยเขาจะไปเกิดเป็นคนแล้วนะครับอันนี้คือในฝันนะครับพ่อปู่บอก ก็พ่อปู่บอกว่าเลี้ยงดีๆนะพ่อปู่บอกเนี่ย แล้วในฝันนี้พ่อปู่ก็เอาอาหารมาให้แมวนะครับ เพราะว่าพ่อปู่บอกว่าเนี่ยเป็นชาติสุดท้ายของเขาแล้ว เดี๋ยวพอเขาตายไปเนี่ย เขาก็จะไปเกิดเป็นคนละนะพ่อปู่บอกนะครับ ให้แมว2ตัวเนี้ยเลี้ยงดีๆนะครับพ่อปู่บอกนะครับ แล้วก็พ่อปู่บอกว่าเนี่ยลองดูซิงวดนี้เดือนสิงหาคมเนี่ย ดูซิจะจับอะไรให้นะครับพ่อปู่เอาลอตเตอรี่ของเดือนสิงหาคมแต่แอดมินไม่ได้ดูนะว่ามันเป็นเดือนสิงหาคม ปี65หรือปีไหนนะแอดมินไม่ได้ดูนะคือตรงนี้ต้องบอกก่อนว่าแอดมินไม่ได้ดูพ.ศ.แต่ว่าดูว่ามันเป็นเดือนสิงหาคมนะครับ พ่อปู่เอาลอตเตอรี่ให้2ใบนะครับ แอดมินจำได้ใบหนึ่งเนี่ยมันเป็น หางลอตเตอรี่เนี่ยแอดมินก็มองอยู่นะหางลอตเตอรี่เนี่ยมันเป็น742 742นะครับอีกใบหนึ่งเนี่ยมันเป็น6 726 726นะมันเป็นหลัก7เหมือนกันนะครับ มี742กับ726นะครับเป็น2ใบนะครับ อันนี้คือในฝันนะแอดมินดูนะครับ แล้วก็เห็น พ่อปู่ถามนะ แต่ว่า คือที่เสียดายมันอยู่ตรงที่ว่า พอกำลังจะดูว่าแมวจะจับตัวไหนนะครับ ดันได้ยินเสียงแมว เหมือนเล่นกันอยู่หน้าห้องอ่ะแอดมินเลยสะดุ้งตื่นนะครับอันนี้ก็เลยไม่รู้เลยว่าแมวเขาจับตัวไหนนะครับอันนี้ก็ต้องขออภัยนะครับ ต้องขออภัยก็รอลุ้นกันต่อนะครับว่าตัวเลขมันจะเป็นอะไรนะครับอันนี้ก็มาเล่าสู่กันฟังก่อนนะครับมันเป็นการฝันต่องวดนะครับอย่างน้อยๆนะครับก็ เห็นตัวเลขในฝันนะครับคือ742 724นะครับแล้วก็672ไอ้726นะขออภัยไม่ใช่672อ่ะเดี๋ยวพูดผิดพูดถูกอีกเดี๋ยวตัวเลขมันเคลื่อนเนาะ นะครับซึ่งแอดมินก็แปลกใจอยู่นะเมื่อคืนเนี่ยว่าเอ๊ะทำไมแมวมันคึกมันคักจังเลยนะครับวิ่งกันทั้งคืนเลยนะครับที่ไหนได้นะครับ อาจจะเป็นเพราะพ่อปู่กับแม่ย่ามาเล่นกับแมวหรือเปล่านะอันนี้คือแอดมินก็คิดเอง นะครับแอดมินก็คิดเองนะครับเพราะว่า แอดมินก็คิดเองนะครับเพราะว่า แมว2ตัวนี้คึกมากเมื่อคืนนะครับกุกกักกุกกักทั้งคืนเลยนะครับเหมือนเขาไม่ยอมหลับยอมนอนเลย นะครับโอ้พอฝันเสร็จตื่นเช้ามาโอ้ไม่แปลกใจเลยนะครับที่ว่าทำไมเมื่อคืนแมวคึกคักมากเลยนะครับ แมวคึกคักมากเลยเพราะว่า พ่อปู่กับแม่ย่ามาหานี่เองนะครับเดี๋ยวพรุ่งนี้แอดมินจะไปวัดกู้นะครับเดี๋ยวจะเอาหมากเอาพลูไป ถวายพ่อปู่แม่ย่าหน่อยนะครับเพราะว่าอุตส่าห์มาเข้าฝันบอกตัวเลขนำโชคนะครับ เผื่อจะมาบอกโชคต่องวดอีกนะครับก็ถ้าชอบก็ตามนะครับสำหรับเรื่องราวความฝันของแอดมินนะครับแอดมินก็นำมาเล่าสู่กันฟังนะครับเผื่อจะเป็นแนวทางในช่วงต้นงวดเลยนะครับ ถ้าใครชอบก็ตามไม่ชอบก็ผ่านนะครับ แล้วก็ที่ผ่านมาแอดมินเอาเลขหวยซองมาให้ดูนะครับเก็บตกให้เพราะว่าเมื่อเช้าแอดมินลงและแอดมินลืม แต่ว่าหน้าปกมันมีนะครับแต่ว่าแอดมินลืมนะครับ เอาละครับเรื่องราวทั้งหมดเป็นการเล่าสู่กันฟังครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมแล้วก็รับฟังนะครับขอบคุณทุกๆกำลังใจครับฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจนะครับสุดท้ายนี้แอดมินก็ขอให้ทุกท่านโชคดีกับตัวเลขวันนี้ครับขอบคุณที่มารับชมครับสวัสดีครับ